สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์ครับ วันนี้มาคุยกันก่อนเกมครับ กับทีมอย่างอาร์เซนอลครับ ที่ก็จะลงสนามในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคืนวันพุธคืนนี้นะครับ จะบุกไปเยือนคลับบรูซทีมจากเบลเยียมนะครับ ก็จะมา คุยประเด็นต่างๆของอาร์เซนอลกัน ซึ่งก็ไม่ได้คุยกันมาประมาณสักสัปดาห์ 2 สัปดาห์แหละ แต่ว่าวันนี้ก็มาคุยเรื่องราวของอาร์เซนอลหน่อยนะครับ หลังจากที่แพ้แอสตันวิลล่ามาเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็แน่นอนแหละ หลายคนก็คงจะ ผิดหวังก็คงจะเสียใจ แต่ก็ต้องบอกว่าการแพ้อาร์เซนอลมันเป็นขออภัยการแพ้แอสตันวิลล่ามันเป็นการแพ้ที่ผมเชื่อว่ามันแพ้ได้นะครับ ฟุตบอลอย่างวิลล่าเป็นฟุตบอลที่เล่นได้ดีอยู่แล้ว แล้วมาเจอกับอาร์เซนอลในช่วงเวลาที่อาร์เซนอล เต็มไปด้วยปัญหาด้วยนะครับ โดยเฉพาะปัญหาในแนวรับ แม้ว่า ทีมจะมีเขาเรียกว่าผู้เล่น ที่มีให้เลือกเยอะ แต่ขนาดที่ผู้เล่นมีให้เลือกเยอะแล้วเนี่ย ยังต้องขยับตำแหน่งเซนเตอร์ 4 คนอุตส่าห์มี 4 คนน่ะ มันยังไม่พอเลยครับ เจ็บไป 3 อ่ะ ก็ต้องโยกเอา ทิมเบอร์มาเล่น เซนเตอร์ในเกมที่แล้วนะครับ นั่นคือปัจจัยหนึ่ง แล้วอีกปัจจัยหนึ่งที่ผมเห็นในเกมเจอกับวิลล่าที่อาร์เซนอล ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็คือพอคุณไม่มีคู่เซนเตอร์ที่เป็นเซนเตอร์ตัวจริงแล้วออกบอลดี อย่างซาลีบาแล้วก็กาเบรียลเนี่ย มันทำให้ ใน part จะพูดว่าคือจะพยายามใช้ภาษาไทยเยอะที่สุดไง <laughs> จะไม่อยากแบบ ใช้เขาเรียกว่าศัพท์ภาษาอังกฤษเยอะ ในวิธีการที่จะเอาบอลขึ้นมาจาก เกมรับขึ้นมาเพื่อจะทำเกมรุกอ่ะ มันทำให้อาร์เซนอลต้องเสีย ผู้เล่นที่เล่นเกมรุกหลายๆคน เพื่อจะลงมา สร้างเกมขึ้นไปด้วยตัวเอง ผู้เล่นอย่างโอเดการ์ดผู้เล่นอย่าง ซูบิเมนดี้หรือแม้กระทั่งเดแคนไรท์ที่ 3 คนเนี่ย โดยเฉพาะโอเดการ์ดเนี่ยความจริงก็ควรที่จะต้องขึ้นไปในพื้นที่ที่มันเป็นอันตรายกับคู่แข่งที่จะคุกคามคู่แข่งได้มากกว่าผม ว่า arteta ใช้คนเหล่านี้ในการลงมาบิวอัพเกมมากไปหน่อย มันก็เลยทำให้พอไปถึงโซนอันตรายเนี่ยผู้เล่นกว่าที่คุณจะเอาบอลขึ้นไปแล้ว แล้วต้องตามไปอีกเนี่ยมันก็เลยทำให้ฝั่งตรงข้าม ลงมารับทันนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดในเกมในช่วงเวลาหลายๆช่วงเวลาที่เจอกับวิลล่าโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเวลาแรกที่น่าจะยังไม่มีการปรับไม่มีการคุยอะไรกันนั่นแหละ แต่สำหรับผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ผ่านไปแล้วครับ เพราะว่าหลังจากนี้ไปโปรแกรมของอาร์เซนอลเนี่ย คุณเจอ คลับบรูซในเกมนี้เนี่ยก็ไม่ได้ยากมาก ถูกไหมคุณเจอคลับบรูซในเกมนี้ก็ไม่ได้ยากมาก และเดี๋ยวหลังจากนี้ไป หลังจากนี้ไปคุณได้จะมีไปเจอกับ ทีมอย่างเอเวอร์ตัน อันนั้นอ่ะ ขอไปเจอคลับบรูซเสร็จคุณไปเจอวูฟก่อนในพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้แล้วกลางสัปดาห์หน้าเนี่ยก็ได้พักละไม่มีแมตช์อะไรละ ก่อนที่คุณจะไปเล่นกับเอเวอร์ตันในเกมยากก็คือเกมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นู้นเลยมันก็ได้พักแล้วอ่ะถึงตอนนั้นก็มาว่ากันอีกทีนึงว่าใครหายเจ็บกลับมาอะไรไงกันบ้างนะครับดังนั้นผมเชื่อว่า ไอ้เกมเนี้ยบุกไปเยือนคลับบรูซซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นเกมที่ซีเรียสอะไรมากไม่ยากมากแล้วก็วูฟเล่นในบ้านด้วย2เกมนี้ไม่ใช่เกมยากของอาร์เซนอลนะครับดังนั้นสบายสบาย relax เลย relax relax เลยก็มาดูว่าอาร์เซนอล จะเป็นยังไงนะฮะเกมคลับบรูซผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็เป็นการถ้าเป็นภาษาฟุตบอลนะเขาจะใช้คำว่าreaction หรือว่าปฏิกิริยาตอบสนองหลังจากที่ทีมแพ้มาโหผมว่าเกมนี้นี่ได้เห็นอะไรดีๆของอาร์เซนอลในการอยากจะกลับมาเยอะแม้ว่าเรื่องตัวผู้เล่นนะครับมาดูความพร้อมหน่อยเรื่องตัวผู้เล่นอาร์เซนอลในเกมนี้จะไม่ถึงกับสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าจากการซ้อมล่าสุดเนี่ยทีมก็ เป็นการซ้อมแบบเปิดนะครับเรโดทอสซาเดแคนไรท์ ซ้อมอยู่ในยิมนะครับก็ไม่ได้มาซ้อมให้สื่อเห็นก็เชื่อว่าไม่น่าพร้อมในเกมนี้อยู่แล้วเช่นเดียวกับซาลิบาก็ไม่น่าพร้อมในเกมนี้นั่นคือ3คนที่เพิ่มเติมมานะครับ เดแคนไรท์ซาลิบาทอสซาบวกกับตัวที่เจ็บอยู่อย่างมอสเกราอย่างกาเบรียลแล้วก็ไคฮาแวต นั่นคือคนที่ไม่พร้อมนะครับแต่ข่าวดีของอาร์เซนอลที่ก็ เป็นการเพิ่มรายชื่ออย่าเรียกว่าเพิ่มในการเปลี่ยนรายชื่อนะครับคือเจ้าหนูแม็กซ์ดาวแมนเนี่ยเขาเจ็บในเกม เยาวชนก็คือ U21 เมื่อวันก่อนนะครับก็เลยทำให้ทีมเปลี่ยนเอาแม็กซ์ดาวแมนออกแล้วก็ส่ง กาเบรียลเชซุส ไปเป็นผู้เล่นที่อยู่ในรายชื่อของทีมที่เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับซึ่งปีนี้แชมเปี้ยนส์ลีกมันมีกฎนี้ขึ้นมาก็คือผู้เล่นคนไหนเจ็บยาวเนี่ย คุณสามารถถอดได้แล้วก็เปลี่ยนได้1ตำแหน่ง1คนนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงแม็กซ์ดาวแมนเดี๋ยว ปีหน้าพอเขา17เขาก็จะขึ้นมาเป็น ผู้เล่นใน list A ไอ list B ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ต้องผ่านเกมนี้ไปก่อนก็คือหลังจากนี้ก็ต้องเหมือนมีเวลา60วันอ่ะเพราะว่าตามกฎคือผู้เล่นที่ถอดออกเนี่ยคุณจะไม่สามารถใส่เพิ่มขึ้นมาได้ใน60วันนะครับดังนั้นก็แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะยังไงผมว่ากาเบรียลเชซุสมีประโยชน์กว่าอยู่แล้วนะครับกับการเล่นในระดับ senior เนาะอันนั้นก็เป็นเรื่องดีอีกเรื่องหนึ่งของอาร์เซนอลที่เราคงจะได้เห็นเชซุสมากขึ้นนะฮะ ส่วนการจัดทีมนะส่วนการจัดทีมก็คงจะมีการหมุนเวียนผู้เล่นบ้างบางตำแหน่งนะครับโดยเฉพาะ ในแผงเกมรุกนะครับผมว่าประตูยังไงก็เป็นดาวิดรายาแน่ๆในเกมเจอคลับบรูซนะวันพรุ่งนี้ ขอไปคืนนี้ละสิผมอัดช่วงดึกวันอังคารนะฮะ คู่เซนเตอร์เนี่ยผมว่าคาราฟิออรี่ต้องมาเล่นคู่กับอินคาปิเอ เพราะว่าทางซ้ายมีไมลุยสเคลลี่ที่เล่นได้อยู่แล้วส่วนทางขวาเบนไวท์เพิ่งเล่นมาสภาพร่างกายของเบนไวท์ก็ต่อกันมา2เกมแล้วนะครับวันนั้นผมว่าก็น่าจะเป็นทิมเบอร์เล่นแบ็คขวาเบนไวท์ก็พักไปก่อน กลางรับนี่น่าสนใจว่าจะถึงขั้นคริสเตียนนอร์กาดหรือเปล่า ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะสำหรับนอร์กาดที่จะได้เล่นในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็จะมี มิเกลเมริโนที่พร้อมจะลงได้อยู่ละส่วนตัวรุกก็คงจะใช้เอเซ่ ในขณะที่ตัวบนน่ะผมว่าก็มีความเป็นไปได้ที่จะไปถึงมาดูเอเก้ด้วยซ้ำไปนะ เพราะว่า ก็อย่างที่บอกก็ได้พักผู้เล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไป มันก็คลับบรูซก็ไม่ใช่คู่แข่งที่มันจะน่ากลัวอะไรแต่ถ้า สถานการณ์มีปัญหาหรือว่าคับขันเนี่ยก็ค่อยสลับเอาพวกตัวหลักๆลงมาก็ได้เหมือนกันนะครับส่วนทางซ้ายก็มีมาร์ติเนลลี่ที่พร้อมอยู่ละหน้าเป้าผมว่ายอเคเลสกลับมาได้กลับมาเป็นตัวจริงได้แล้วหลังจากที่นั่งสำรองมาในช่วงหลังนะครับก็ถือว่าเป็น11คนแรกที่อาจจะไม่ได้ชุดที่ดีที่สุดแต่ก็ดูจากรายชื่อไม่ขี้เหร่เลยนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับสำหรับอาร์เซนอลที่จะลงสนามมาเจอกับคลับบรูซที่ฟอร์มช่วงหลังไม่ดีเลยนะครับคลับบรูซเนี่ยถ้านับ เกม4นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยมีชนะในฟุตบอลถ้วยอยู่แค่รายการเดียวนะครับในลีกเนี่ย แพ้ติดต่อกันมา2เกมก็รวมกับแพ้ในแชมเปี้ยนส์ลีกกับลิสบอน 3-0 เลยนะครับทำให้ แต่อาร์เซนอลก็ต้องอาจจะบอกว่าซวยก็ไม่ได้หรอกก็ทีมเขาไม่ดีจริงๆอ่ะเพราะว่าเขาก็กลายเป็นบอลเปลี่ยนโค้ชนะครับเพราะว่าฝั่งของคลับบรูซเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลง โค้ช ไล่โค้ช ออก เมื่อวันจันทร์นี่เองนะครับหลังจากที่แพ้ ในเกมลีกนัดล่าสุดเนี่ย ก็มีการเปลี่ยนโค้ชนะครับก็คือ ทางด้านของ ฮาเยนโค้ชคนเก่าโดนไล่ออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนโดยอีวานเลโก้ เป็นโค้ชคนใหม่ซึ่งอีวานเลโก้เนี่ยก็คือ โค้ชที่เคยทำ ทีมมารอบหนึ่งอยู่แล้วนะครับทีมมารอบหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าก็ออกไปคุมทีมอื่นนะครับก่อนหน้านี้สุดท้ายเนี่ยเขาก็กลับมาอีกรอบหนึ่งก่อนนี้ไป คุมทางด้านของเกนมานะครับแล้วก็ได้กลับมาคุมคลับบรูซอีกรอบหนึ่งดังนั้นก็พอจะมีความคุ้นเคยพอจะมีความเข้าใจอะไรกับคลับบรูซอยู่บ้างอยู่แล้วนะครับสำหรับกุนซืออย่างอีวานเลโก้ คลับบรูซถ้าเราย้อนกลับไปดูในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกของเขาเนี่ยก็จะมีเกมที่ ต้องบอกว่าทำได้ดีมีผลงานเซอร์ไพรส์โดยเฉพาะเกมในบ้านมีเกมเสมอกับบาร์เซโลนา 3-3 แบบที่ โดน คือเกือบชนะบาร์เซโลนาในช่วงท้ายด้วยอ่ะ ถูกไหมนำบาร์ซ่า3ครั้งแต่ว่าโดนบาร์ซ่าตีเสมอได้ทั้ง3ครั้งนะครับ คือคลับบรูซเป็นทีมที่ เราก็เห็นแหละว่าเฮ้ยเป็นทีมที่เกมรุกเนี่ยมีสีสันถ้าทีมไหนมาแบบไม่ค่อยดีเนี่ยมาแบบ ไม่ค่อยเหนียวเนี่ยอย่างในบ้านก็มีชนะโมนาโก 4-1 คือคลับบรูซในแชมเปี้ยนส์ลีกก็มีเกมที่ดีที่ผมบอกไปครับชนะโมนาโกได้เสมอบาร์ซ่าได้ก็นั่นคือ2เกมในบ้านของพวกเขาแต่ว่าภาพรวมของคลับบรูซก็อยู่ที่27ก็มีแค่4คะแนนจากการเล่นในบ้าน2นัดตแหละชนะ1แล้วก็เสมอ1นะครับถ้าเรามองว่าไอ้เกมในบ้านเขาน่ากลัวก็พูดแบบนั้นได้ก็พูดแบบนั้นได้แต่ว่าวันที่เจอบาร์ซ่าก็เลินเล่อไปหน่อยใช้คำนี้เกมรับเนี่ย ยังไงบาร์ซ่ายิงได้แต่ว่าโอเคพอเกมรับของบาร์ซ่าก็รั่วง่ายด้วยก็เลยโดนคลับบรูซยิงนะฮะนั้นพอมาเจออาร์เซนอลผมก็ไม่เชื่อว่า แนวรับของอาร์เซนอลรั่วง่ายแบบที่บาร์เซโลนาเจอนะครับแล้วยิ่งมาเจอกับบอลของอาร์เซนอลที่ พอมันเปลี่ยนทีมผู้เล่นสำรองที่จะได้ลงมาเนี่ยตอนนี้มันก็ต้องบอกว่าเป็นผู้เล่นสำรองไปแล้วอ่ะไม่ว่าจะเป็นยอเคเลสไม่ว่าจะเป็นมาดูเอเก้หรือแม้กระทั่ง มาร์ติเนลลี่เองก็อยากจะโชว์ฟอร์มให้เห็นนะผมก็เชื่อว่า อาร์เซนอลเอง ก็จะทำได้ดีครับกับผู้เล่นตัวสำรองในเกมนี้ซึ่งถ้าอาร์เซนอลชนะนัดนี้ได้เนี่ย ด้วยความที่พวกเขาปราบบาเยิร์นมาในเกมก่อนหน้านี้ถูกไหมดังนั้นอาร์เซนอลก็จะมีความได้เปรียบใน การเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็โอกาสเป็นแชมป์สูงนะครับเพราะอาร์เซนอลตอนนี้ คุณชนะตอนนี้ต้องการอีก6คะแนนก็พอกับ3เกมอ่ะนั้นถ้าคุณชนะเกมนี้ได้ อาร์เซนอลก็มีโอกาสเพราะว่าโปรแกรมของอาร์เซนอลเนี่ยมันจะมีงาน ง่ายอีกเกมหนึ่งในแชมเปี้ยนส์ลีกก็คือการเจอกับไครัตอามาตี้ในเกมนัดสุดท้าย ก็เจออินเตอร์ไม่ต้องพูดถึงอะถ้าชนะเกมนี้ได้เจออินเตอร์คุณแพ้ได้เลยอะแล้วก็สุดท้ายมาชนะไครัตก็เป็นแชมป์กลุ่มได้เลยนะครับซึ่งก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะสำหรับ อาร์เซนอลถ้าทำได้แบบนั้นเพราะประตูได้ลบเสียอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบทีมอื่นเยอะอยู่แล้ว ถูกไหมก็อาจจะมีปารีสแซงต์แชร์กแมงแต่โปรแกรมปารีสแซงต์แชร์กแมงไม่ง่ายดังนั้นอาร์เซนอลเกมนี้สำคัญครับก็คือถ้าชนะเกมนี้ได้เนี่ยผมว่าทุกอย่างแทบจะอยู่ในมืออันดับหนึ่งนะครับก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมมองว่าไม่น่ามีปัญหาครับแล้วเรามาดูว่าผู้เล่น ที่มีโอกาสได้ลงเล่นในเกมนี้จะ โชว์ฟอร์มได้ดีมากน้อยแค่ไหนหรืออาจจะได้เห็นตัวสำรองที่หายไปนานอย่างกาเบรียลเชซุสเลยก็ได้ ถูกไหม นั่นแหละคือสิ่งที่ดีแล้วค่อยมาโฟกัสกับ ในเกมลีกกันต่อไปเพราะเกมลีกเจอวูฟก็เบาอยู่แล้วแหละทีมก็จะได้ ไม่ได้คือพอตัวจริงมันได้พักบ้างมันก็ไม่ได้เหนื่อยจนเกินไปก็จะได้เก็บในเรื่องความสดมันเน้นในเกมพรีเมียร์ลีกมากขึ้นนะครับเพราะตอนนี้พรีเมียร์ลีกก็ขับเคี่ยวกับแมนซิตี้สนุก ก็ประมาณนี้ครับกับเรื่องราวของอาร์เซนอลนะครับใน คุยกันก่อนเกมครับที่มาว่ากันถึงอาร์เซนอลให้ได้รับติดตามกันนะครับอย่าลืมขอบคุณกันด้วยกับเครื่องดื่มเกลือแร่นิวทาวเวอร์จากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอลนะครับรวมไปถึงใครที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับนะครับหลับไม่สนิทเครียดนอนหลับไม่เต็มตื่นผมฝากกับ Dip CBD นะครับเป็น CBD แบบแคปซูลที่ช่วยให้คุณนอนหลับได้ สนิทมากขึ้นนะครับคุณลอง add ไลน์เข้ามาแล้วก็สอบถามรายละเอียดสอบถามโปรโมชั่นต่างๆนะครับกับทาง Dip CBD กันได้นะครับอ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับขอบคุณที่ติดตามและพบกันใหม่ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ด้วยจะทำคลิปให้ได้เห็นให้ได้ติดตามกันบ่อยๆทุกทีมโดยเฉพาะอาร์เซนอลก็จะทำเพราะว่าแฟนอาร์เซนอลติดตามช่องนี้เยอะขอบคุณเลยจริงๆแล้วก็สวัสดีครับ